สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม Mainy Channel ครับคลิปนี้เราแจ้งข่าวกันเช้าวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งวันนี้นะครับมีสาระสำคัญของ โครงการเยียวยานะครับก็คือการขยายเวลานะครับไม่แน่วันนี้จะมีการประชุมนะครับว่าจะมีการขยายเวลาในการลงทะเบียนหรือว่าเลื่อนโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามออกไปหรือไม่รวมถึงนะครับรวมถึง การเยียวยาที่อาจจะมีการเพิ่มวงเงินเข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นโครงการใดๆก็ตามเนาะซึ่งวันนี้เราต้องคอยติดตามกันนะครับ คาดว่าเป็นที่ประชุมเบื้องต้นนะครับจากการประชุมของคณะรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นพรุ่งนี้นะครับคือวันนี้จะมีการประชุมก่อนของคล้ายๆว่าประชุมหารือกันเบื้องต้นก่อนว่าจะทำอย่างไรกับการเยียวยาที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า การแพร่ระบาดนี้ตอนนี้ยังมีความน่าเป็นห่วงอยู่นะครับอาจจะมีการเลื่อนโครงการออกไปนะครับ ซึ่งคาดว่าเป็นการประชุมเบื้องต้นในวันนี้นะครับแล้วถ้าหากได้ข้อสรุปอย่างไรไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนเวลาโครงการคนละครึ่งเฟสที่สามยิ่งใช้ยิ่งได้หรือว่าอื่นๆนะครับหากประชุมเสร็จแล้วหรือจะมีการประชุมเกี่ยวกับการเยียวยาด้วยเนาะการเยียวยาอื่นๆเพิ่มเข้ามาวงเงินที่มีกระแสข่าวออกมานะครับว่าจะมีการเยียวยาเพิ่มขึ้นอย่างไรอันนี้เราต้องคอยติดตามกันนะครับสำหรับ การประชุมหารือเบื้องต้นในวันนี้จันทร์วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน หกสิบสี่ นะครับผมซึ่งถ้าหากได้ข้อสรุปอย่างไรคาดว่าตอนเย็นก็จะมีข้อสรุปจากที่ประชุมก่อนนะครับจากนั้นนะครับวันพรุ่งนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็จะมีการนะฮะ พรุ่งนี้นะฮะก็จะมีการนำข้อสรุปวันนี้ไปให้คณะรัฐมนตรีประชุมแล้วก็อนุมัติกันอีกครั้งเห็นชอบในการประชุมมติในวันนี้นะครับผมเพื่อที่จะว่าเพื่อที่จะว่าอ่ามีการอนุมัติแล้วก็ดำเนินการตามโครงการที่ได้ประชุมกันวันนี้นะครับซึ่งความสำคัญก็คือเราต้องคอยติดตามข่าวนะครับว่าเพราะว่าตอนนี้ จากโครงการเดิมคือคนละครึ่งเฟสที่สามอ่ะจะใช้จ่ายเริ่มใช้จ่ายวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกสิบสี่รวมถึงโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ด้วยนะครับที่จะมีการเริ่มใช้จ่ายหนึ่งกรกฎาคมหกสิบสี่แล้วก็หนึ่งกรกฎาคมหกสิบสี่นี้ก็จะมีโครงการเติมเงิน เดือนละสองร้อยบาทนะครับให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็ผู้ที่ถือบัตรประชาชนในกลุ่มพิเศษนะครับ บัตรประชาชนกลุ่มพิเศษก็คือกลุ่มที่ได้รับโครงการเราชนะผ่านบัตรประชาชนนะครับสองกลุ่มนี้นะครับที่เป็นบัตรคนจนกับกลุ่มพิเศษนี้จะได้รับวงเงินอัตโนมัติเข้ามาที่บัตรคนจนกับบัตรประชาชนนะครับถ้าหากว่าท่านไม่ได้ไปลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสสามหรือว่ายิ่งใช้ยิ่งได้นะครับท่านก็จะรับสิทธิ์อัตโนมัตินะครับผมเงินก็เติมเข้ามา วงเงินนี้ก็ใช้ในการรูดซื้อสินค้าได้เท่านั้นนะครับไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ครับผมส่วนใครนะครับที่มีปัญหาก็คืออ่าลงทะเบียน คนละครึ่งสำเร็จแล้วแล้วก็ไปลงทะเบียนยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับสำเร็จแบบนี้นะฮะอาจจะมีปัญหาเพราะว่าการเปลี่ยนแปลง โครงการนั้นสามารถกระทำได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นตามหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขนะครับซึ่งความคืบหน้าจะเป็นอย่างไรเราต้องคอยติดตามกันนะครับผมโอเคท่านผู้ชมก็เบื้องต้นแค่นี้เนาะเช้าของวันที่ ยี่ สิบแปด มิถุนายนนะครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรผมจะรีบนำมารายงานให้ทราบนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมช่วงนี้นะครับผมก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานกันทุกท่านทุกคนนะครับสู้ๆครับผมครับลากันไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับกับผม Mainy Channel ครับผมสวัสดีครับ